ได้จุดธูปและเปิดกลวยพานขมาค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยๆนะครับวันนี้ผมก็ มาตามต่อนะครับในเรื่องการพิธีการบวงสรวงในครั้ง ต่อไปครับเป็นครั้งที่9นะครับวันนี้เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเริ่มพิธีนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูนะ
เราหลอกเล่นงาน ตีคล้องสิ
ขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบอาราธนานิมนต์นะคะ ท่านพระเดชพระคุณพระครูอมรวชิรากรค่ะ เจ้าคณะตำบลเทพนครนะคะ เจ้าอาวาสวัดขมงหักจังหวัดกำแพงเพชร จุดเทียนชัยในตู้เทียนชัยบริเวณหน้าประรำพิธีค่ะ ขอกราบอาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ
เป่าแล้วเป่าอะไรถอดก็ดี
ถ้าเป่าหลายๆ
เป่าอะไรถอดมันก็จะดีครับ มันจะพอถ้าเป่า
ใช่
ช่วยกันเป่า ผมก็จะตามได้เป่า ธรรมดามันก็จะเป่า
ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบนะคะและน้อมจิตน้อมใจตั้งใจอธิษฐานด้วยกันค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านดร.ธิติรัตน์วิชัยดิษฐ์ค่ะ ท่านประธานมูลนิธิ 5,000 ปีนะคะจุดเทียนชัยบริเวณโต๊ะเครื่องบวงสรวงค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ธนาชัยโรจน์อร่ามค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณสุภพิพัฒน์บรรณาลังค่ะจุดเทียนชัยบริเวณหน้าโต๊ะเครื่องบวงสรวงค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตทำเวลานิดนึงนะคะน้องไมค์ขออนุญาตประกาศนะคะท่านประธานในพิธีเพื่อจุดเทียนชัยไปเรื่อยๆเลยนะคะ
คุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็กำลังทำเริ่มพิธีนะครับเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมก็รอดูนะ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญเจ้าภาพบัลลังก์ที่ 47 นะคะคุณสมเชษฐ์บุญสนองค่ะจุดเทียนชัยบริเวณหน้าประรำพิธีค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ตัวแทนบัลลังก์ที่ 53 ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณจำปากุลธวัฒน์วิชัยค่ะ จุดเทียนชัยบริเวณหน้าประรำพิธีค่ะ
ได้ไหม
และขอเชิญตัวแทนบัลลังก์ที่ 54 นะคะ เพื่อถวายวัดบ้านดงน้อยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณดลพรตันสมบูรณ์ค่ะ
ผมก็นานๆเป้าที เรามีเด็กเป้ามีหลานเป้า มีหลานไปอยู่
ขอเรียนเชิญเจ้าภาพบัลลังก์ที่ 50 51 นะคะ เป็นเจ้าภาพเดี่ยว2บัลลังก์คุณรัติรสสัจจานนท์ค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพบัลลังก์ที่ 55 นะคะ ขอเรียนเชิญดร.สุภาพโคชโนทค่ะ รบกวนนางฟ้าดูแลท่านดร.สุภาพด้วยนะคะ บัลลังก์ต่อไปนะคะ บัลลังก์ที่ 56 นะคะ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์เอรยาหรือคุณเนติกาบุญกันค่ะ จุดเทียนชัยบริเวณหน้าประรำพิธีค่ะ
ตอนนี้มันหนัก
ขอเชิญตัวแทนบัลลังก์ที่ 48 นะคะ พันเอกสิงหนาถโพกล่ำค่ะ จุดเทียนชัยบริเวณหน้าประรำพิธีค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ขอเปลี่ยนเป็นคุณสมชายสุนทรายุทธนะคะ จุดเทียนชัยบริเวณหน้าประรำพิธีเป็นตัวแทนเจ้าภาพบัลลังก์ที่ 48 ในวันนี้ค่ะ และตัวแทนบัลลังก์ที่ 49 นะคะ ขอเรียนเชิญคุณอัญญรินทร์พัชชัยอมรค่ะ จุดเทียนชัยบริเวณหน้าประรำพิธีค่ะ ไม่ต้องถอดค่ะ ไม่ต้องถอดเรียนเชิญค่ะ จะเป็นคุณสมชายสุนทรายุทธก่อนนะคะ และต่อด้วยคุณอัญญรินทร์พัชชัยอมรค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ เจ้าภาพบัลลังก์ที่ 53 ตัวแทนของวัดหนองไก่เถื่อนนะคะ ขอเรียนเชิญคุณอภิชาติสุชีวบริพลค่ะ จุดเทียนชัยบริเวณโต๊ะเครื่องบวงสรวงค่ะ และลำดับหลังจากนี้นะคะ ขอส่งมอบช่วงนี้เข้าสู่ช่วงพิธีพราหมณ์อย่างเป็นทางการ โดยวันนี้ได้รับความเมตตานะคะ จากท่านพราหมณ์สุภาพหมื่นอาจยิ้มจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ โดยการทำพิธีพราหมณ์ของเรานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 20 นาทีค่ะ ขอให้ทุกท่านได้ร่วมตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานร่วมกันนะคะ
ครับณโอกาสนี้ก็ท่านประธาน ในพิธี ทุกคนทุกท่านก็ได้ทำการจุดเทียนชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วณโอกาสนี้ก็ขอนมัสการ พระเดชพระคุณพระ พิมล ภาวนาวิธานวิประธานฝ่ายสงฆ์ เจ้าคณะเขตบางกอกน้อยตลอด วัดระฆังโฆสิตารามตลอดทั้งพระเถรานุเถระที่เดินทางมา ในวันนี้หลายอารามหลายวัดเพื่อจะมา เป็นการที่จะมาร่วมกัน นะครับในการที่ หล่อรูป สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชถึง12บัลลังก์ ตลอดทั้งเรียนท่านประธาน ในพิธีพลเรือเอก นาวีส ติกนาวิน ประธานฝ่ายฆราวาสตลอดตั้ง ต้นทานบุญ อาจารย์ดร.กิติรัตน์วิชัยดิษฐ์ประธานมูลนิธิ 5,000 ปี อาจารย์ครูธนาชัยโรจน์อารามที่ปรึกษามูลนิธิ 5,000 ปี ตลอดทั้งกลุ่มธรรมะสบายดีทุกคนทุกท่านและท่านผู้มีเกียรติ ทั้งอุบาสกอุบาสิกาที่มาร่วมกันในวันนี้ กระผมเองพราหมณ์สุภาพหมื่นอาจยิ้ม ได้เดินทางมาจากกาญจนบุรีได้รับฉันทานุมัติจากต้นทานบุญ อาจารย์ดร.พิจารณวิชัยดิษฐ์ให้มาประกอบพิธี อัญเชิญทวยเทพเทพารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในทั่ว สกลจักรวาลตลอดทั้งณโรงหล่อแห่งนี้ เพื่อจะได้มาอนุโมทนาในกุศลพิธีในวันนี้ ให้กับพวกเราและ ทุกคนทุกท่านนะครับให้สำเร็จสมความปรารถนาดังตั้งใจที่ได้ รอลูกของสมเด็จพระเจ้าตากสินที่จะไปประจำวัดในต่างๆนะครับถึง12บัลลังก์ณโอกาสนี้เมื่อพร้อมกันแล้วก็ขอเชิญทุกท่าน ได้พึงตั้งใจ เจริญจิตตภาวนาบารมี เพื่อเป็นการต้อนรับทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดทั้งดวงวิญญาณ ทิพยจิตขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านจะมาในมณฑลแห่งนี้เพื่ออนุโมทนาบุญกุศลที่ลูกไทยหลานไทย ไม่เคยลืมท่านแม้ถึงท่านจะจากไปแล้วถึง200กว่าปี
แก้วขายาว
แต่คุณความดียังจารึกอยู่ในจิตในใจในแผ่นดินนี้ตลอดไปตลอดกาล
วางไว้ ถือ
ณโอกาสนี้พึงตั้งใจ นะครับที่จะเข้าสู่พิธีการในโอกาสนี้เลยครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะ โต สัม มา สัม พุทธัสสะ สมันตาจักวาเร สุอัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโม คทัง สัพเพ กาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันริเคเวมา เน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหเน เทหวทุม มิเข เต ภุมมทาจโย จตุโลกปาลราชา อายาราชาม อิน โท เวสุวรรณราชาอริยเมตโย โพธิสัตตาวกาชโย อริยังสาวกาจาปุโธชนากัลยาณจัง สัมมาทิฏฐิ เยวา พุทเทประสันนาธัมเมประสันนาสังเคประสัน